เอ้าบุญนำโชคไปไสคือนานมาแท้น้อ
อีหยังล่ะอีหยังล่ะ
โอ้ยมันได้เวลาแล้วนี่มันไกลแล้วดิ
เวลาอีหยัง
เอ้านี่ในมื้อนี้เนี่ยวันจันทร์นี่มื้อนี่
แล้วเป็นหยัง
มื้อนี้ก็เลขลาวอันเด
เลขลาวของไผ
ที่เด็ดอันเดอาหลงอันเด
เอาบ่
จ้าแมน
ห่วยห่วยห่วยเฝ้าเว้าทำไมตะนะ
มันไก่ฮอด
เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ว่าท่านดินี่
จ้า
เอาสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับสวัสดี
เอ้า สวัสดีค่ะ
FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม
จ้า
สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะ
จ้า
จันทร์ที่15สิงหาคม
จ้า
2565นะครับผม
แมนจ้ะ
แรงนี่ก็มีเลขลาว
แมน
ที่เด็ดคือเก่า บ่ว่าจะเป็นในส่วนของยานาคีของอาหลง
จ้า จ้า
และหลังจากคลิปอาหลงนี่เป็นของเซียนเตี่ย
อืมอ่ะ
มีแต่ที่เด็ดมานี่
ที่เด็ดเลย
อาหลงนะครับหลังจากปล่อยออกมา2งวด3งวดเนาะ
จ้า จ้าสามงวด
เข้ามา2งวดติด
จ้า
แล้วก็ งวดวังนึงน่ะ กาพลาด
พลาดไปงวดหนึ่งจ้า
พลาดแล้วก็ น่าติดตาม
จ้าจ้า
งวดนี้ ว่าสิเป็นจังได
แมน
แต่จริงๆของเลขอาหลงนี่คันว่าเข่านี่คือเข่าตรงๆโตวิ่งโตลูดนี่
จ้า
มาทั้ง2ตัว
จ้า
ถ้าเข่าคือมาทั้ง2ตัวแล้วก็เข่าตัวจับคู่
อืม
เลขของอาหลงนี่ถือว่า แม่น
จ้า
ถือว่าแม่น
จากสถิติเนาะ
แมนงวดนี้อาหลงก็หายมาแล้ว
จ้า
เป็นเลขลาวนะครับ FC ครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้เป็นเลขลาวของอาหลงนะครับอาหลงปล่อยเลขไทยกับปล่อยไปแล้ว
จ้าปล่อยไปแล้ว
บุญนำโชคกับว่าให้ฟังเรียบร้อยแล้ว
จ้า
ในคลิปนี้สิเป็นเลขลาว
จ้า
อ้าวสิว่าให้ฟัง อาหลงไฮโตเด่นมากนะครับผมก็คือ5กับ 9 5กับ9นี่เพิ่นบอกให้เอาไปรูดเอาวิ่งแม่นบ่
จ้า แมนจ้าอันนี้คือตัวรูดตัววิ่ง จ้า
เพิ่นได้บอกว่า ตัวใดเด่นก็กัน
บอเพิ่นบ่ได้วงมากสิแม่นเด่นทั้งสอง
อ๋อเด่นทั้ง2 ตัวนะครับ
จ้า
FC นะครับ
จ้า
เด่นทั้ง2ตัว
ไม่ได้เน้นตัวไหนเป็นพิเศษเนาะเน้นทั้งสองตัวนี้สำหรับผู้มักง่ายมักแลนมาสั่น
กับ
จ้า
เลข3ตัวให้มา4หางครับ FC เลข 3ตัวให้มา4หาง
จ้า
ก็มี109
จ้า
102 091
จ้า
192
จ้า
อันนี้ใน ส่วนเลข3ตัว 4หางนะครับ
จ้า
บาทนี้มาเบิ่งเลข2ตัวนะครับอาลงไห่มา6หาง
จ้า
มี10 19
จ้า
12 09 02และก็92ครับ
จ้า เพิ่นให้ตัวเน้นมาอยู่เด้ล่ะ
ตัวเน้นก็มี ตัวเน้นมีมา4หาง
จ้ะ
คำว่าเน้นนี่ก็หมายถึงว่าเพิ่นชอบส่วนตัว
ชอบ จ้ะคือว่าชอบส่วนตัวนะคะ
ครับ ทางอาหลงชอบส่วนตัว
จ้ะ
ก็มี10 19 09และก็92ครับ
จ้ะ
แต่เบิ่งจากเลขทั้งเบิดนี่ เลข9หลาย
แมน
เพิ่นเอาเลข9เนี่ยมาใส่ แทบทุกอัน
จ้ะ
บ่แม่นเพิ่นสิเด่นเก้าบ่หมายถึงว่า เก้านี่มักแห้งกว่าหมู่นะ
แมนแมน
มักหลายกว่าหมู่ก็อาจสิเป็นไปได้
แต่อันนี้ที่ว่าในโตที่เพิ่นให้มาเนี่ย FC บางท่านก็สิว่าเอ้าคือว่าเคยเห็นนะคลิปนึงนะเอ้าคือให้วิ่งหาสมมุตินะนี่คือให้วิ่งหาแล้วโตที่ให้มานี่คือบ่มีหาคือบ่มีจับคู่หา
ครับ โชว์ FC
ความหมายนะรัฐบาลลาวเนาะเพิ่นมี 4โตเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะ หวยลาวนี่มี4โต5กับ9นี่ ที่ว่าเด่นหามาโดยที่บ่มีจับคู่นี่อาจสิแบบว่า มันสิมีอยู่ใน4โตนั่น
ความหมายนะคือหานี่อาจจะไปเป็นบนเก้าอาจจะเป็นล่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือเก้าอาจจะเป็นบนหาอาจจะเป็นล่างประมาณนี้นะครับ
แมนจ้ะ
นี่นะครับ FC ครับก็ลองแคปหน้าจอไว้ครับผม
จ้ะ
ลองแคปหน้าจอไว้นี่ก็คือ แนวทางตัวเลขของอาหลง เลขลาวนะครับผมประจำงวดวันที่15สิงหาคม 2565นะครับ
ค่ะ สิงหาคม จ้ะ
ก็คือแรงนี่แหละ 2 ทุ่มครึ่งนี่รู้เรื่องกันแน่นอน
จ้ะ แมนจ้ะ
ตัววงตัวยังกะตามนี้เลยครับ
จ้ะ
ตัวเน้นตัวยังนะ
ที่จริงก็ติดเบิดติดไว้เบิดเลยก็ได้น้อยหน่อยนึงที่จริงไอ้3ตัวเนี่ยเพิ่นซ้ำมี3หางนึงดิ อหย่างก็109กับ091มันตัวเดียวกันเนี่ย
โอ้มันตัวเดียวกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
ความหมายเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดจังซี่นะ เพิ่นสิให้มันเข้าตรงๆเพิ่นสิให้
อืมแมนแมนแมน
อยากให้ทั้ง FC เข้าตรงๆนะ
จ้าคือซื้อได้นี่อยากให้เข้าตรงๆทั้งสี่ตัวนี้โลด
ครับ ครับ
จ้า
ในส่วนตัวเลขของเพิ่นนี่ก็จังที่บอกแหละครับ FC ที่ปล่อยมา2งวดแรกนี่ก็คือเข้าตรงๆเลย
จ้า
เข้าแม่นๆบ่ต้องเว้าหยังหลายนะคือ ซื้อแล้วเข้าปั๊บโลด
<laughs>
เข้าปั๊บแป๊บโลดว่าแต่ซื้อ ของเพิ่นนะ แน่นอนดี
จ้า
ตอนนี้นะเซียนเลขลาวนี่อยู่ในมือบุญนำโชคนี่หลายท่าน
จ้า
หลายท่าน เดี๋ยวจะมีมาอีกนะ
แมนเห็นว่า ให้บุญนำโชคมาแล้วแหละงวดนี้แต่ว่าให้ลองมังกรมาสั่น
ครับ
ให้บุญนำโชคอย่าฝ่าวเด้อว่าสั่นเด้เดี๋ยวมันสิเสียชื่อซ่องบุญนำโชคถ้าเบิ่งก่อนถ้างวดนี้ผมเข้างวดหน้าผมสิให้อีกว่าสั่น
ครับ หลายๆท่านนะครับที่ว่าสิมาให้เลขลาวบุญนำโชค
จ้า
เอาเป็นว่าไผมักไผชอบเลขลาวนี่ก็กดกระดิ่งกดติดตามไว้
แมน
บุญนำโชคจะมีแนวทางเลขลาวให้
จ้า
จันทร์พุธศุกร์
จ้ะ
แล้วก็ห้าน้อยนี่ ทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์เว้นเสาร์อาทิตย์หน่อย
จ้ะ จะขอเว้นเสาร์อาทิตย์เนาะให้
เอาไว้หายใจ
<laughs> FC หายใจพร้อมแล้วก็ให้เซียนเพิ่นหายใจพร้อมบางเที่ยน่ะ โทรไปรบกวนเพิ่นคู่มื้อหลายก็เกรงใจ
เกรงใจครับเกรงใจเนาะ
จ้ะให้เพิ่นเพราะว่าส่วนใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดงานประจำนำจังซี่เนาะ
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็เป็นวันหยุดจังซี่นะ
วันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวนะครับผม
ก็อยากให้เพิ่นจ้ะ ให้ได้พักผ่อนโอ้ยสิมาให้คิดเลขให้คู่มื้อก็บ่ไหวเด้เนาะ
บาดนี้ก็สิมีทั้งไทยทั้งน้อยทั้งลาว
<laughs> จ้ะ
แต่ก็สิขึ้น
จ้ะ
พาดหน้าปกอยู่
จ้ะ
ว่าข้างบนนี่ว่าเป็นอันใดไทยอันใดลาวอันใดน้อย
อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเวลากดเข้าเบิ่งคลิปเนาะให้อ่านเบิ่งก่อนนะจ๊ะเพราะว่า
ครับ
มันสิมีทั้งไทยมีรัฐบาลไทยมีหวยลาวหวยฮานอยอ่านเบิ่งก่อนจ้ะประจำวันที่เท่าใดเพราะว่าบุญนำโชคเฮ็ดหน้าปกปุ๊บนี่สิลงวันที่พร้อมแล้วก็สิเขียนบอกไว้พร้อมว่าอันนี้มื้อคลิปนี้คือลาวเด้อคลิปนี้คือน้อยคลิปนี้คือรัฐบาลไทยจังซี่จ้ะให้อ่านเบิ่งก่อนเพราะว่า
ครับ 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 ครับผม
FC บางท่านอาจสิแบบพอเปิดคลิปขึ้นมาเลยบ่ได้อ่านจังซี่งงอะนะตกลงมันงวดใดตกลงมันเป็นเลขอีหยังคือหลายโตแท้อิหยังสิเนาะจ้ะ
เอากลับมาทวนตัวเลขยักเทือหนึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่
จ้ะ
ทวนตัวเลขให้ฟังชัดๆเดี๋ยวบุญนำโชคจะอ่านให้ฟัง
จ้ะ
ตัววิ่งตัวลูดนะครับตัววิ่งตัวลูดให้มาก็คือ5กับ9นะครับ
จ้ะ
ไผมักเงยมักแลนเอาไปวิ่งเอาไปลูด5กับ9นะครับ
จ้ะ
เลข3โตนะครับผมกับไหมา4หางนะครับเลข3โตไหมา4หาง
จ้ะ
ก็คือ109ครับ
จ้ะ
109 102 091
จ้ะ จ้ะ
192นี่แหละครับ เลข3โตให้มา4หาง บาทนี้ก็ไปในส่วนของ เลข2โต6 หางนะครับผม
จ้ะ
ก็มี10 19 12 09 02
จ้ะ
92นะครับ FC ครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ครับ
จ้ะ
แคปหน้าจอไว้ถ้ารุ่นไว้ถ้าเบิ้งก็ได้
อันที่ว่องแดงๆนี่ก็คือเป็นเลขที่
ชอบส่วนตัว
จะอาหลงชอบส่วนตัวนะคะวงมาให้นี้เนาะ
ตัววงมากอะ กับบ่ได้หมายความว่ามันจะเข่านะครับ
จ้ะ
ตัววงมากเนี่ยบ่ได้หมายความว่ามันจะเข่ามันก็อาจจะไปเข่าตัวที่บ่วงก็ได้
จ้ะ
ตัวที่บ่เน้น
จ้ะ
ความหมายอาหลงเพิ่นมักตัวนี้
จ้ะก็เลย
เพิ่นก็เลยวงมาให้เพิ่นจับหาไว้แล้วว่าซั่นดอก
วงมาให้ จ้ะ
นี่ล่ะคือเลขทั้งเบิดครับ
ตามสูตรที่คำนวณมากก็สิได้นี่เนาะในหน้ากระดาษที่เฮาโชว์ให้เบิ่งนี่ทั้งเบิดสูตรของมื้อนี้
ครับ ครับผมก็ชัดเจน สำหรับเลขของอาหลงนะครับ
จ้ะ
ก็คือมื้อนี้ วันที่15
แมน
สิใส่ไว้อยู่ ใส่ไว้อีกแล้วบ่แม่นหยังดิ
อะไรเงี้ย
คันมันถืกแม่นบ่มื้ออื่นนี่ รัฐบาลไทย
จ้าสิได้ไปต่อลมหายใจทั้งนั้นบ่
แม่น สิได้มีทุนไปใส่รัฐบาลไทยอีก
จ้า
เอากะคุณพ่อคุณแม่มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผม
จ้า
บุญนำโชคกับเซียนซองนี่ก็หายเป็นแนวทาง
แม่นจ้า
ก็บ่ได้หมายความว่าตัวเลขที่เอามานำเสนอนี่ทุกๆคลิปเนี่ยจะถูก 100% นะครับผม
ใช่ค่ะ
จังใดก็นั่นละคันบ่อยากพลาดก็คือกดติดตามกดไลค์กดแชร์บุญนำโชค
จ้า
แนวทางดีๆอยู่ไสขึ้นเขาลงห้วยปีนต้นไม้อยู่ยอดพร้าวก็ไปบุญนำโชคก็ไปไปเอาแนวทางอยู่ยอดพร้าวก็เคยไปเอามาแล้ว นะครับ
จ้า
เอาก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่รับชมคลิปนี้จนจบ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
จ้า
FC ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ